สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เรามาเจอกันในภาคเรียนที่สองก็ต่อเนื่องจากภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ จากที่คุณครูได้ตรวจชิ้นงานตรวจข้อสอบนะคะ ปรากฏว่าในเรื่องของการคูณนะคะ นักเรียนยังทำไม่ค่อยคล่องเนาะวันนี้เรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในแบบฝึกหัด สามจุดห้า ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มที่หนึ่งอยู่อีกนะลูกหน้า สี่สิบเก้า นะคะอ่ามาดูข้อที่หนึ่งนะคะเขาให้เราหา ผลคูณนะคะ พิจารณาผลคูณแล้วก็พิจารณาความสมเหตุสมผล สิบเก้า คูณด้วย สองร้อยเจ็ดสิบหก นะคะอ่าเรามาตั้งคูณนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบหก คูณด้วย สิบเก้า นี่นะคะ ตัวตั้ง มีถึงหลักร้อยนะคะ ตัวคูณเป็นเลขสองหลักหลักหน่วย หลักสิบนะคะ วางตัวเลขให้ตรงกันก่อน อ่าอันดับแรกนะคะ เราคูณอะไรก่อน เราต้องหาผลคูณของ สองร้อยเจ็ดสิบหก คูณกับ เก้า ตรงนี้ก่อนนะคะ โดยเอา เก้า ไปคูณหลักหน่วย เก้า ไปคูณในหลักสิบ เก้า ไปคูณในหลักร้อยของตัวตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อันนี้ บรรทัดนี้นะคะ ซึ่งก็จะได้ผลคูณตรงนี้ออกมา ผลคูณบรรทัดนี้ได้มาจาก สองร้อยเจ็ดสิบหก คูณกับเก้านั่นเองนะคะ เอาเราเริ่มคูณที่หลักหน่วยก่อนนะลูก เก้า คูณกับ หก ได้เท่าไหร่คะ เราต้องสุดคูณเลย เก้า หก ห้าสิบสี่ เราก็ต้องใส่สี่ทด ห้า นะคะ ต่อไปคูณหลักหน่วยเสร็จแล้ว เราก็ต้องเอา เก้า นี้ไปคูณในหลักสิบ เก้า คูณกับ เจ็ด ได้เท่าไหร่คะ เมื่อกี้ เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม หกสิบสาม บวกที่ทดอยู่ ห้า หกสิบสาม แล้วก็ หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด นับต่อไป ห้า ครั้งก็ได้ หกสิบแปด เราก็ต้องวาง แปด แล้วก็ทด หก ในหลักถัดไปนะคะอ่ะคูณเรียบร้อยแล้วในหลักสิบตรงนี้ เก้าตรงนี้ก็คือ เจ็ด ตรงนี้ก็คือ เจ็ดสิบ นั่นแหละ เพราะ เจ็ด อยู่ในหลักสิบ มีค่า เจ็ดสิบ นะคะ ต่อไป เก้า นี้ก็มาคูณ สอง ตรงนี้ก็คือคูณ สองร้อย เพราะ สอง นี้อยู่ในหลักร้อยนะคะ เก้า สอง สิบแปด สิบแปด บวกอีก หก ครั้ง สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อ่ะ นี่เห็นไหมคะ หลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน เสร็จเรียบร้อย สองร้อยเจ็ดสิบหก คูณกับ เก้า ได้คำตอบออกมาอยู่ที่บรรทัดตรงนี้เรียบร้อยแล้ว อ่า นี่ใช้ไปแล้วนักเรียนขีดออกไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้มั่ว ตัวนี้คูณเสร็จแล้วนักเรียนขีดออกไปเลย ต่อไปนะคะ ในบรรทัดนี้คำตอบตรงนี้ได้มาจากไหน ได้มาจาก ส องร้อยเจ็ดสิบหกคูณกับสิบนั่นเอง
หรือมีอะไร
อ่า อย่างที่คุณครูเคยสอนนักเรียนแนะนำไปแล้วเนาะในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ
พิเศษ
หนึ่งตรงนี้อยู่ในหลักสิบมันมีค่าเป็นสิบเห็นไหมถ้าเราคูณกับ
พิเศษ พิเศษ
นี่
ถ้าใส่โมเดล
จำนวนเต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันนะคะเราดูเลยศูนย์ตรงนี้เราเอามาวางไว้ก่อนเลยในหลักหน่วย
เอามาเล่น
นะคะมีหนึ่งตัววางหนึ่งตัวเท่านั้น
ด้วยกัน
ต่อไปหนึ่งนี้มันก็จะต้องมาคูณในหลักหน่วย
สนามด้วยกันเพิ่มบัฟไม่เห็นอะไรคำนี้
นะคะ หนึ่งคูณกับหกได้หกวางตรงนี้
มี แบบนี้ออกมานะ
หนึ่งก็มาคูณในหลักสิบต่อ
หรือว่า ไม่ใช่ว่าแบบ
หนึ่งคูณกับเจ็ดตรงนี้ก็คือเจ็ดสิบนั่นแหละนะคะหนึ่งคูณกับเจ็ดได้
มาเล่น
เจ็ดมาวางในหลักข้างหน้าถัดมาเรื่อยๆจากขวาไป
พิเศษ มีบัฟ
ซ้าย ต่อไปเจ็ดก็มาคูณกับสองก็คือสองร้อยตรงนี้นะคะหนึ่งคูณกับสองได้
ดำ
สอง
ไฟ
นี่ได้มาเรียบร้อยนะคะสองร้อยเจ็ดสิบหกคูณกับสิบก็จะได้เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะเสร็จเราก็บวกกัน
เนี่ยนักเตะเบส
อ่าสี่บวกศูนย์ได้
ตอนใช้
สี่ แปดบวกหกมีอยู่แปดแล้วนับเพิ่มอีกหกครั้งก็จะได้สิบสี่เราก็ใส่สี่ทด หนึ่ง สี่บวกกับเจ็ดได้เท่าไหร่คะมีอยู่สี่แล้วบวกอีกเจ็ดครั้งหรือมีอยู่เจ็ดแล้วบวกอีกสี่ครั้งก็ได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสองเราก็ต้องใส่สองทด หนึ่ง
ตามเงื่อนไขเดิม
สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งเป็น
เก้าสองพันยี่สิบ
ห้า
มันก็จะกลายเป็น
ได้คำตอบมาแล้วนะคะ
ผมไม่ค่อยสนใจแล้วไงที่เป็นเบสเบสถึงแม้ว่าจะเป็นบอลดำแต่บอลดำก็ดีไงราคาแพงขึ้น เมื่อขาย
นักเรียนลองดูนะคะนักเรียน ได้เหมือนกับคุณครูหรือเปล่า
น้อยก็ต้องมีซาโมราโน่ครับ วาซาโมราโน่
ลองดูนะคะ
เหลือบอลดำสิบครับ ไม่ถึงตัวครับเพราะว่าผมขายแครี่
จากคำตอบตรงนี้นะคะและด้านอีกซีกหนึ่งเขาให้เราทำอะไรลูกเขาให้เรานะคะพิจารณาความสมเหตุสมผล เรามาดูนะคะพิจารณาความสมเหตุสมผลเนื่องจากสิบเก้ามีค่าประมาณนะคะนี่เครื่องหมาย สัญลักษณ์ประมาณนะลูกนะนี่แบบนี้นะคะเราเรียกว่าสัญลักษณ์การประมาณนะคะเนื่องจากสิบเก้ามีค่าประมาณเป็นเท่าไหร่คะค่าประมาณจำนวนเต็มสิบอ่าค่าประมาณจำนวนเต็มสิบเราขีดเส้นใต้หลักสิบแล้วก็พิจารณาหลักหน่วยนะคะเป็นเลขเก้าก็ต้องเพิ่มหนึ่งตัวที่อยู่ด้านหน้า ใช่ไหมคะก็จะกลายเป็นยี่สิบอ่านี่ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของสิบเก้าก็คือยี่สิบต่อไปเนื่องจากสองร้อยเจ็ดสิบหกอ่าเราดูค่าประมาณจำนวนเต็มอะไรอีกเหมือนกันคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบอ่าขีดเส้นใต้หลักสิบพิจารณาหลักหน่วยหกนะคะตั้งแต่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็เพิ่มให้ตัวที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะมาเพิ่มที่เจ็ดตรงนี้อีกหนึ่งเป็นประมาณเป็นสองร้อยแปดสิบนะคะ อ่าเราก็คิดเลยว่าสองร้อยอ่ายี่สิบคูณกับสองร้อยแปดสิบได้เท่าไหร่คะ อ่าเราก็เอามาตั้งเลยนี่สองร้อยแปดสิบคูณกับสองอ่ายี่สิบคูณกับสองร้อยแปดสิบเห็นไหมมันมีศูนย์สองตัวเราเอามาวางไว้ด้านหลังก่อนได้เลยลูก
กับเงินเหลือหนึ่งแสน
อ่าแล้วก็เอายี่สิบแปดนี้คูณกับ
นี่ผม
สอง
ไอ้
นะคะ
นี่ผมเก็บ
คิดง่ายๆเลยศูนย์เอามาวางไว้ด้านหลังก่อนเลยแล้วก็ยี่สิบแปดคูณกับสองอ่าเรามาคิดข้างๆก็ได้ยี่สิบแปดคูณกับสอง สอง แปด สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สอง สอง สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าอ่าได้ห้าสิบหกตรงนี้ก็สรุปว่ายี่สิบคูณสองร้อยแปดสิบได้ ห้าพันหกร้อย นะคะ ก็แสดงว่า
โรมาริโอ
อะไรคะเมื่อกี้
ริวโนต้องเท้าซ้าย
คำตอบที่เราคิดมาได้นี่ ห้าพันสองร้อย
โรมาริโอผมมีแล้ว
สี่สิบสี่ เมื่อกี้นะคะ
มาขอเจโรครับขอริวโน
ห้าพัน สองร้อยสี่สิบสี่ ที่เราคิดกันไว้เมื่อกี้นะคะนี่
เหลือทีที
ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ นี้
ไม่ใช่
เป็น
ไม่ใช่ว่า
ผลคูณที่สมเหตุสม ผล นะคะ
เหลือสองแสน
นี่เพราะมันมีค่าที่ใกล้เคียงกัน
ล้าน
เนาะอ่านี่คือตัวอย่างนะคะนักเรียนก็ทำนะคะข้อที่สองแล้วก็ข้อที่สามอ่ะหรือว่า คุณครูอ่ะเรามาทำพร้อมๆกับคุณครูอีกสักหนึ่งข้อเนาะเพื่อความเข้าใจนะคะโจทย์ข้อที่สองที่เขาให้มาคือเก้าร้อยห้าสิบสามคูณกับสี่สิบแปดนะคะเราก็มาตั้งคูณเลยเก้าร้อยห้าสิบสามคูณด้วยสี่สิบแปดนะคะทำเหมือนวิธีการเมื่อกี้เลย บรรทัดนี้ได้มาจากไหนได้มาจากเก้าร้อยห้าสิบสามคูณด้วยแปดนะคะอ่าแปดนี้มันก็จะต้องมาคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ก็ใส่สี่ทดสอง ต่อไปแปดคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วแปดก็ต้องมาคูณในหลักสิบนะคะแปด ห้า สี่สิบ สี่สิบบวกที่ทดอยู่สองเป็นสี่สิบสองเราก็ใส่สองทดสี่ แปดคูณกับเก้าท่องสูตรคูณแม่แปดเลย แปดเท่าไหร่คะแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สาม สอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองบวกอีกสี่ เจ็ดสิบสองแล้วก็เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก อ่านี่สำคัญเนาะวางตัวเลขให้ตรงกันนะคะจะได้ไม่มั่วอ้าวตรงนี้ ใช้ไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วตัวทดขีดออกไปจะได้ไม่มั่วแปดนี้ใช้เสร็จแล้วขีดออกไปจะได้ไม่มั่วนะคะต่อไปบรรทัดนี้ ก็เหลือนี่เก้าร้อยห้าสิบสามคูณกับสี่ก็ตรงนี้ก็คือสี่สิบเนาะเพราะสี่มันอยู่ในหลักสิบนะคะเก้าร้อยห้าสิบสามคูณกับสี่สิบเห็นไหมมีเลขศูนย์ ศูนย์วางไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะนี่สี่ตรงนี้เราเป็นที่รู้กันเลยสี่อยู่ในหลักสิบคือสี่สิบวางศูนย์ไว้ก่อน ต่อไปเราก็เอาสี่ไปคูณกับสาม สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสองเราก็วางสองแล้วก็ทดหนึ่งมันไปคูณในหลักหน่วยถ้ามีทดมันต้องมาทดในหลักสิบนะคะ ต่อไปสี่คูณหลักหน่วยเสร็จแล้วสี่ต้องมาคูณหลักสิบ สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบบวกที่ทดอยู่หนึ่งตรงนี้เป็นยี่สิบเอ็ดเราก็วางหนึ่งแล้วก็ทดสองในหลักร้อยเพราะว่าเมื่อกี้คูณหลักสิบต้องไปทดหลักร้อยนะคะถ้ามีทดต่อไป เก้า สี่อะไรคะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่เท่าไหร่คะ เก้า สี่ สามสิบหก ใช่ไหม แล้วก็บวกที่ทดอยู่สองเป็นสามสิบแปด อ่านี่ เราก็เอามาบวกกันสี่บวกศูนย์ได้สี่ สองบวกสองได้สี่ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด แปดบวกเจ็ดได้ สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งได้ สี่นะเราได้ผลคูณนี้มาแล้ว ทีนี้เราก็ไปพิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ อ่าไปพิจารณาความสมเหตุสมผลต่อ นี่จากคำตอบเมื่อกี้นะคะ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ก็เขาให้เราพิจารณาความสมเหตุสมผลนะอ่ะเนื่องจากนะคะ เก้าร้อยห้าสิบสาม มีค่าประมาณเป็นเท่าไหร่คะ เอาดูค่าประมาณจำนวนเต็มสิบก็ได้หาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบก็ต้องพิจารณาหลักหน่วย หลักหน่วย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราปัดทิ้งเปลี่ยนเป็น ศูนย์ ตรงนี้ก็จะได้มาก็คือประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ สี่สิบแปด มีค่าประมาณจำนวนเต็มสิบอยู่ที่เท่าไหร่คะ อ่าหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบพิจารณาหลักหน่วยหลักหน่วยเป็นเลขแปดจะต้องเพิ่มค่าให้หลักสิบไปอีกหนึ่งใช่ไหมคะแล้วหลักหน่วยตรงนี้เปลี่ยนเป็นศูนย์ สี่บวกอีกได้เพิ่มมาหนึ่งเป็นห้า สี่สิบแปดมีค่าประมาณจำนวนเต็มสิบเป็นห้าสิบนะคะและอ่านี่ก็เอาเก้าร้อยห้าสิบนี้คูณกับห้าสิบเห็นไหมมีศูนย์ สองตัวเอาศูนย์มาวางไว้ด้านหลังแล้วก็เอาเก้าสิบห้านี้คูณกับห้านะคะ อ่าเก้าสิบห้าคูณกับห้าได้เท่าไหร่ ห้า ห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าทดสอง เก้า ห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสองเป็นสี่สิบเจ็ด สี่ อ่าเราได้แล้วสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเอามาวางข้างหน้าเลขศูนย์ที่เราวางไว้เมื่อกี้เลยเห็นไหมคะอ่าคิดออกมาแล้วได้ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อ่าสมเหตุสมผลกันไหมคะ สี่หมื่นห้าพัน เจ็ดร้อย สี่สิบสี่ เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลนะคะ นี่ นี่ค่ะ ใกล้เคียงกัน อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวอีกข้อหนึ่งข้อที่สามนักเรียนลองทำด้วยตัวเองนะลูกนะ ตั้งใจนะคะ ครูขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ทำชิ้นงานให้ครบให้เรียบร้อย